สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพอกันอีกแล้วเนาะกับบ่าวอีสานสายล่าคือเก่าครับมื้อนี้ กับการต่อนกเขาใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เช่นเก่าเช่นเดิมครับ มากับบ่าวเตยคือเก่าครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้โตไหนครับเนี่ย
คือเก่าหั่นล่ะ
ลมแรงแต่เราก็ มานะครับ <laughs> มื้อนี้บ่าวอีสานเอาโจเลี้ยวแล้วครับนี่ โจเลี้ยวตัวเดียวได้ครับผม มาคำอีกแล้วนะบ่าวเนาะ มาหอดกับสูบยาอีกแล้วครับ ทางออกดัง เป็นแสบ <laughs> ลมก็แห้งเลยครับมือนี่จาน
มัน ลมหนาว
เป็นแต่คือวะล่ะ คือบ่คือก็ต้องร้องนะ
แม่น เพราะว่าหม้องใหม่
บ่าวเตยว่า ขันบ่มาก็สินอนบ่หลับเนาะบ่าวเนาะ เป็นขนาดนั้นเลยติ ฮะ
นอนบ่หลับ
<laughs> เอาเอารุ่นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวที่แน่ๆนี่ มองนี่นี่บ่เคยมาเที่ยเนาะบ่าวเนาะ
บ่เคยมา
บ่เคยมาเลยครับเอานี่
ครั้งแรก
ต้นไม้ก็คือบ่ค่อยมีครับ บ่าวอีสานว่าสิใส่เจ้าเลี้ยวไหม คันต่อดินก็สิเหมาะอยู่แหละเนาะบ่าวเนาะ เรียกว่าต่อต้นไม้ ยังบ่ทันได้เห็นหม่องเหมาะๆอยู่ครับนี่ เดี๋ยวอีกขี่ขึ้นไปอีกตัวนี้เนาะบ่าวนั่นนะ ต้องขี่ขึ้นไปอีกจักหน่อยครับ เอาล้อรุ่นเบิ่งเนาะ เดี๋ยวติดตามมึงครับบ่าวอีสานกับบ่าวเต้ยพากันไปหาหม่อง ทำการนะครับรอรุ่นครับมื้อนี้ว่าสิมีผู้ใดหมานบ่นะครับลมแห้งๆแบบนี้นะครับ ติดตามครับผม ไปเฮา เรียบร้อยพี่น้อง กล่องเห็นบ่น้อนี่เนาะ โอ้ยตัวแม่คือตัวผู้พี่น้องนกเขาสามตัว โอ้แป๊บเดียวครับเจ้าเลี้ยว เรียกอยู่ข้าวหนึ่งครับ ลมมันแห้งนะตัวนกปลาสิได้ยิน อืม เยี่ยมเยี่ยมลูกเยี่ยม โอ้ นี่ครับพี่น้อง ตัวผู้หรือตัวแม่เนาะนี่ครับ โอ้ย นกไทยคนเหลวๆใหม่ๆเลยตัวนี้ครับ นี่จังใด สนับปีกปีกที่จัดเลยครับ เจ้าเลี้ยวจัดอีกแล้วนะครับผม นี่นี่เล่นสองชั้นนะครับผม ที่แรกว่าสิเล่นชั้นเดียวติดกล่องแล้วครับเห็น จับได้สองชั้นครับลืมเข้านะครับผม เลยได้ใส่สองชั้นครับ บ่ฮู้ว่าเห็นตอนนกเหยียบบ่เนาะพี่น้องเนาะในกล่องก็ได้ บ่รู้คือกันครับ แต่เจ้าเลี้ยวนี่จัดอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวปลดออกก่อนนะครับผมเดี๋ยวสิพิสูจน์ว่ามันตัวแม่หรือตัวผู้นะครับผมมันบ่เถียงครับ โดดเหยียบดังแปะโหลดนะครับ ตะเกียบแข็งอยู่ครับพี่น้อง ตะเกียบแข็งครับ แต่บ่แน่ใจเด้อพี่น้องว่ามันตัวผู้หรือตัวแม่ครับ มันนกเขาสามตัวพุ่นครับ แต่ตัวใหญ่ดีอยู่ เอาเดี๋ยวบ่าวอีสานขอเก็บก่อนเนาะพี่น้องเนาะหมานมาแล้วครับหนึ่งแต้มครับมือนี้ใส่เวลาครึ่งชั่วโมงนะครับ เราจะลองตามไปในป่านี่เบิ่งนะครับมันออกมาจากนี่ครับ สองตัวนั้นมันออกมาจากนี่ครับคาลมดีเด้ครับตัวนี้ มาที่หลังครับตัวนี้มาก่อน เดี๋ยวติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิมานี่บ่ครับ เก็บก่อนครับผม มันจบเกมแล้ว ความหัก อือพี่น้องเลย อารมณ์มาปวดมาเหลือแต่ครับตัวนี้ โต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 พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องแต้มสองครับ เอาเลียวเอาเลียว จัดให้ โอ้พี่น้องพาลมมันจนว่าตัวเลี้ยวตามบ่ทันนะครับ เอาพี่น้องครับวือ บักยางงามครับตัวนี้ พาล้มบ่ต้องไปสืบหาครับตัวนี้ หามาเปรียบเลยครับตัวนี้ เออ แต่ว่าเสียงอาจจะบ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะเสียงอาจจะแหบๆจักหน่อยครับ เสียงกลางครับผม เจ้าเลี้ยวนี่โอ้ถึงกับเถียงบ่ทันเลยครับ เจ้าเลี้ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวนั่นเนาะเถียงบ่ทันมันเนาะ มันอัดคาล้มใส่เจ้าเลี้ยวเต็มที่เลยครับตัวนี้ โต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 เลยครับ นกเสียงแหบนี่สิเป็น มีความหมานครับ แต่มันเป็นตอมานะครับ แต่เบิ่งจากลักษณะแล้วบ่าวอีสานว่าน่าเลี้ยงอยู่ครับตัวนี้ เบิ่งสีสันเบิ่งลวดลายนะครับอื้อ แต้มสองครับเจ้าเลี้ยวเนาะ เอาเดี๋ยวบ่าวอีสาน เก็บนกก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปหาบ่าวเตยครับบ่าวเตยแล้วอยู่ฝั่งพูนครับ ทางเสียงรถเกี่ยวครับ เอาเดี๋ยวบ่าวอีสานเก็บนกก่อนนะครับเนาะ ติดตามครับติดตามว่าบ่าวเตยสิหมานบ่ครับบ่าวอีสานกับสิพ่อแล้วครับมือนี่ สองแต้มสองไม้นะครับโอเคครับผม เดี๋ยวรอลุ้นนำบ่าวเตยครับ เป็นได้ครับอาจารย์
แต้มหนึ่ง
ฮะ
แต้มหนึ่ง
ไอ้ยาใช่ล่ะ เสียงไหนก่อน
เสียงไง
ใหญ่บึ้มอีกแล้ว
อ่า
อู้นกอาวนี่ตาแดงๆดีเนาะ เป็นตะเลียงเนาะ เนาะอาจารย์เนาะถือไว้ก่อนเว้ย อู้แข็งนะพี่น้องเบิ่งครับ
ตัวยังไงอ่ะ
ขาล้มเดะ
อารมณ์บ่มันสั่นดิ อารมณ์บ่ หัว
โมโหมันบ่ปล่อย
อืม
มันลงเลย
มันลงเลย
อื้อเป็นแต่ตัวใหญ่แต่นก
ตัวใหญ่กำบ่กำแปะบ่หุ่มเลย
สองกุกหอยบ่นี่ตัวนี้ หัวเปเปจังสิเนาะ ถือว่าผ่านเนาะจานเนาะมื้อนี้
อัน
ต่อคนละหม่องครับเพราะว่ามันนกมันอยู่ห่างๆอย่างใดดอกครับ แต่ว่าก็คืออยู่เนาะไม้นี่เฮามาไกลแต่ว่าก็คุ้มค่าครับสงสัยบ่มีผู้เล่นครับอ้าวนี่ เขาปุ๊บเหยียบปั๊บเขาปุ๊บติดปั๊บเลยเนาะ บ่าวอีสานสองแต้มครับ
ตัวของก้อนเดียว
บ่สองหม่อง
มองใดเนี่ย
อยู่หันละหม่องเดียวกันนั่นแหละ ตัวแรกสงสัยว่าจักนกแม่นกผู้ แต่ว่าตะเกียบแข็งเลย ทีพร้อม แต่มันเขาว่าเถียงไหมมันเขามาสามตัว ตัวทรงคือนกแม่วะเอาวะ
มันมีตัวถือซึ่ง
เด้อ
เอาไว้ก่อน
เสื่องเอง เสื่องเอง
เอาไว้ก่อน
ฮะ
เอาไว้ก่อน
โอ้เด้ <laughs> กับตัวนิ่งขาล้มดีอยู่ครับ เอาถือว่าผ่านเนาะเบา
แม่น
เอาถือถือเขาเอาเฉลยมาร่วมมือ เอาเอาพี่น้องครับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี่แล้วเนาะเบาเนาะ
แม่น
ถือว่าผ่านอยู่ครับเจ้าเลี้ยวจัดให้สองแต้มครับมือนี้เจ้าลำโพงของบ่าวเตยก็หนึ่งแต้มเนาะต่อจากหมายมือนี้
ตัวสอง
ต่อสองเนาะ ถือว่าผ่านอยู่ดอกเนาะเดี๋ยวเขามาอีกครับมองนี้รู้สึกว่าเด็ดเนาะจานเนาะเขาดีครับมองนี้สงสัยบ่ค่อยมีคนเล่นครับ กะคลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี่แล้วเนาะบ่าวเนาะมีมือนี้แหละครับเขาได้กลับตะเว้นแน่ครับมือนี้
ไปสิคำคือเก่าล่ะตัว
แต่ว่าก็ส่วนสิไปฮอดก็มืดคือเก่าแล้วครับ ก็สุดท้ายนี่ก็ ขอบุญขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะที่เขามารับชม
สาย
จนว่าจบคลิปนี้นะครับผม ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านครับขอให้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมร่ำรวยเงินทองครับ มื้อนี้ผมกับบ่าวเต้ยขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับไว้แต่พ้อกันคลิปใหม่เนาะเป้าเนาะ
แม่น
สวัสดีครับ